สองมือเลยครับ สองมือเลย เดี๋ยวพ่อจับก้อนไว้ให้ บิดซ้าย บิดขวา ได้แล้ว โอ้ น้องอเดก็เก็บเป็นตัวนี้
อย่างใหญ่เลย อึ๊บ เกือบสิล้นตะกร้า เดี๋ยวน้องอเดน่ะสิเอาเห็ดไปให้แม่เอ็มทำกับข้าวเด้อครับ ตามน้องอเดมาเด้อ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นอีกแล้วเด้อครับ วันนี้น้องอเดสิพาทุกคนมาเก็บเห็ดเด้อครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องอเดจะพามาเบิ่งเห็ดเนาะครับ นี่ น้องอเดจะเป็นคนเก็บเนาะครับมื้อนี้
เยอะมาก
โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งก่อน นี่เด้ อันที่เฮาทำสาวไว้นะครับ นี่ครับ ก้อนนี้ครับ โอ้ นี่ครับที่เฮาทำสาวไว้ก็ออกดอกงามแล้วนะครับ นี่ เอา น้องอเดดึงแล้ว เอาใส่ตะกร้าเลยครับ ใส่ตะกร้าเลย นี่ เอาทางนี้บ่นี่ เอาพ่อจับไว้ให้ น้องเดดึงเลยครับ อึ๊บ บิดไป บิดซ้าย บิดขวา เออ นั่นได้แล้ว เอาอีกทางหนึ่งครับ บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา เออ จั่งซั้นล่ะ โอเค ว้าว <laughs> มือหน่อยๆ คือดึงเก่งแต่ว่า โอเคครับ อเด เดี๋ยวก่อนครับ
พ่อแจ็ค
พี้ครับ ก้อนพี้ครับ งามครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาข้างล่างให้น้องอเดเป็นคนดึงนะครับ นี่ครับ เอาลงมาแล้ว เดี๋ยว เอาวางก่อนครับ วางก่อน นี่ เอาเก็บเลย สองมือเลยครับ สองมือเลย เดี๋ยวพ่อจับก้อนไว้ให้ บิดซ้าย บิดขวา ได้แล้ว โอ้ น้องอเดก็เก็บเป็นตัวนี้ อีกช่อหนึ่งครับ <laughs> ออกง่าย เบิดไหมครับ
บ่ เอ้ย เบิดแล้ว
นี่ครับ เหลือครับ เหลืออยู่
แล้วอันนี้สิเอาขึ้นบ่
เอาขึ้นอยู่ครับ นี่เหลืออยู่ช่อนี้ครับ นี่ครับ เอาลงมาแล้ว โอ้ ดอกงามเลยครับ อ้าว น้องเดย์เก็บเลยครับ บิดซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้ ออกมาแล้ว เกือบเต็มตะกร้านะครับเนี่ย
เกือบเต็มตะกร้ามากอะ
<laughs> น้องอเดย์พาเก็บเห็ดนะครับวันนี้ ให้น้องอเดย์เก็บให้นะครับ
แม่เอ็มนะคะ ทำกับข้าวอยู่ก็เลยบ่ได้มาเก็บ
ครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไปนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวสิลองนึ่งกินบ้างนะครับ นี่
นี่
นะ เอาพ่อถือไปให้ อันนี้เป็นก้อนเก่าแล้วนะครับ หลายหน้าแล้วครับ ว่าหน้าสามหน้าสี่แล้วครับ ก้อนน้อยนะครับ
เอานี่นำบ่
เอาอยู่ครับ เอาดึงเลย
อย่างใหญ่เลย อึ๊บ เกือบสิล้นตะกร้าเดี๋ยว
เบิดไปครับ
ไม่ เหลืออีก นี่
<laughs> เบิดแล้ว เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
อันนี้ก็สิเหลือกำลังออกนะครับนี่ นี่กำลังออกงามๆเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้มีบ่ อ๋อ ออกหนาหนึ่งนะครับ ข้างล่างเด้ ที่เฮาทำสาวไว้ นี่กำลังออกครับ สองฝั่งเลยครับเนี่ย กำลังออก
เดี๋ยวน้องเดย์น่ะสิเอาเห็ดไปให้แม่เอ็มทำกับข้าวเด้อครับ ตามน้องเดย์มาเด้อ
โอเคครับ